สวัสดีค่ะ ก้ามปู Arsenal Draft Do นะคะ วันนี้ก็ขอเปลี่ยนจากการลงรูปวาดเนอะมาเป็นการลงคลิปกันบ้างค่ะ วันนี้ค่ะตามหัวข้อเลยก็คือก้ามอยากจะคุยกับทุกคนว่า คิดว่าใครจะเป็นคู่แข่งสำคัญของอาร์เซนอลในการแย่งแชมป์ในพรีเมียร์ลีกนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มี ภาพ ไม่ได้มีภาพประกอบ แล้วก็จะไม่ได้พูดถึง ทีมคู่แข่งด้วย แต่ว่าจะขอโฟกัสที่ทีมของพวกเรากันเองไม่พาดพิงถึงใครนะคะไม่พาดพิงถึงอีก 19 ทีมที่เหลือ แล้วก็ในคลิปนี้ที่ต้องอยากจะเล่านะคะหรืออยากจะพูดถึงเนี่ยก็อาจจะมาจากผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมานะนัดที่ 16 ของพรีเมียร์ลีกที่เราบุกไปพ่ายให้กับแอสตันวิลล่านะคะ1-0ค่ะ ก็ก่อนหน้านี้เนาะก็มีการโพสต์ถามแฟนเพจกันไปนะคะว่าคิดว่าใครจะเป็นคู่แข่งของอาร์เซนอลสำหรับการแย่งแชมป์ก็มีทั้งคำตอบหลากหลายค่ะทั้งเป็นทีมที่แบบโอ้ปีนี้มาแรง รวมถึงคำตอบบางอันที่ตรงกับใจนะวันนี้ก้ามก็เลยจะขอเล่าในแบ่งปันความคิดเห็นและกันให้ทุกคนนะคะในฐานะแฟนอาร์เซนอลคนหนึ่งนะคะ ต้องบอกก่อนว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยอาร์เซนอล เป็นทีมอันดับ2นะในตอนนี้นะคะสำหรับ 16 เกมแรกก็ชนะ 11 นะคะเสมอ 3 แพ้ 2 ไอ้2นัดที่แพ้ก็คือนิวคาสเซิลนะคะแล้วก็แอสตันวิลล่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าในการเล่ารอบนี้ของก้ามเนี่ยเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนบุคคลแล้วกันเป็นในมุมของแฟนคลับคนหนึ่งอาจจะไม่ได้มีแท็กติกไม่ได้มี ทฤษฎีต่างๆอะไรมากมายนะคะแต่ว่าก็อยากจะแชร์กัน ค่ะแล้วก็สำหรับก้ามเองนะคะคิดว่า คู่แข่งที่เป็นปัจจัยที่น่าสนใจในมุมของความคิดเห็นเนี่ยละกันนะคะคือ2ข้อด้วยกันค่ะ อันแรกคือทีมเราเองนั่นแหละ ที่จะเป็น คนผลักดันรวมถึงเรียกว่าเป็นคู่แข่งคือเราต้องเอาชนะตัวเองให้ได้ก่อน และข้อที่2ที่แฟนอาร์เซนอลทุกคนน่าจะเข้าใจดีก็คือ กรรมการหรือว่า FA นะคะที่จะเข้ามามีผลชี้เป็นชี้ตายตัดสินในจุดสำคัญต่างๆรวมถึงผลการตัดสินนั้นนะมันส่งผลถึงประตูแล้วก็คะแนนในแต่ละนัดค่ะ ในเรื่องแรกกันก่อนก้ามองว่าคนที่เป็นแชมป์ทุกทีมเนาะต้องเป็นทีมที่อยู่ในระดับดีเยี่ยมอ่ะต้องสูงสุดในเลเวลนั้นๆแต่สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้หมายความว่า จะต้องดีแล้วคนอื่นสู้ไม่ได้เลยมันก็อาจจะอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกัน แต่ว่า ความพยายามของทีมเราเนี่ยพอมีปัจจัยที่2คือกรรมการเข้ามาเกี่ยวข้องทุกคนลองนึกถึงภาพว่า ถ้าเราอยู่ในระดับ 100% เท่ากับทีมอื่นๆ 100% แต่ผลการแข่งขันที่เราถูกตัดสินเนี่ยมันมักจะ ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดละกันในมุมของแฟนบอลหรือว่ามันอาจจะมีความไม่เท่าเทียมไม่มีมาตรฐาน ถ้าเกิดจำลองมา1นัดเนอะแล้วบอกว่าอย่างนัดแอสตันวิลล่าที่ผ่านมาเนี่ย ถ้ากรรมการไม่ให้3ประเด็น1คือจังหวะล้ำหน้าของบูคาโยซาก้า อาจจะล้ำจริงซึ่งแต่ว่าไม่ได้มีตีเส้นให้เห็น จังหวะที่2คือกาเบรียลเชซุสถูกเตะขาในกรอบเขตโทษ อันนั้นเห็นภาพช้าแต่ไม่ได้เป็นลูกโทษ แล้วก็จังหวะสุดท้ายคือที่ไคฮาแวร์ตทำประตูได้แม้ว่าเราจะมองเห็นในมุมที่มันไปโดนแขนของแคชก่อนที่จะตัดสินว่าลูกนั้นไคฮาแวร์ตทำแฮนด์บอลแล้วก็ไม่ได้เป็นประตู ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยทีมเราอ่ะ ถ้ามันมีความสามารถจริงก็ยิงประตูอื่นให้ได้สิก็ไม่เสียประตูในรอบแรกสิคำตอบคือก็ใช่ถูกต้องค่ะแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยถ้าเทียบกับผลการตัดสินในทีมอื่นๆที่เจอกัน มันก็อาจจะไม่ได้ต้องทำให้อาร์เซนอลมีความสามารถที่ดีกว่านี้ขึ้นไปอีกก็ได้เขาก็อาจจะได้ประตูในประตูตีเสมอในประตูขึ้นนำด้วยซ้ำแล้วก็จบด้วยผลเก็บ3คะแนนกลับบ้าน แต่พอมีเรื่องของผลการตัดสินเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นมาตรฐานแบบนี้แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าทีมอาร์เซนอลเองถ้าคุณอยากได้3แต้มในเมื่อคืนคุณต้องเล่นให้ดีกว่านี้ต้องเอาชนะเสียง ของแฟนบอลเอาชนะการเล่นแรงหรือว่ากรรมการที่ตัดสินแบบนั้นให้คุณให้ได้ ก้ามจำลองเป็นตัวเลขแล้วกันอย่างเช่นว่า ถ้าเกิดนักเตะอาร์เซนอลเมื่อวานเนาะเล่นได้สัก 70% แล้วก็ได้รับผลการตัดสินแบบนี้เกิดขึ้นในปัจจัยที่2ที่พูดถึงนะ แล้วเราก็ได้0แต้มกลับบ้าน ในขณะเดียวกันถ้าเป็นทีมอื่นอาจจะเล่นได้เท่ากัน 70% แต่ผลการตัดสินมันไม่ได้ทำร้ายขนาดนี้ หรือว่ามีความชัดเจนมากกว่านี้เนาะเขาอาจจะได้0ได้1หรือ3แต้มก็ได้ และอีกโมเมนต์หนึ่งเหมือนกันถ้าบอกว่าก็คำตัดสินเราไปเปลี่ยนอะไรไม่ได้ซึ่งแฟนอาร์เซนอลเจอกันมาแบบหลายปีมากเป็น10 ปีในยุคเวนเกอร์ แล้วเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าทีมเราก็มักจะโดนอะไรแบบนี้แล้วก็ อาจจะไม่ได้มี การเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาหรือมันไม่มีแสงสว่างอะที่จะเห็นว่าคำตัดสินมันจะเปลี่ยนไปในรูปแบบที่ดีขึ้นได้ ก็ยอมรับมัน แล้วบอกว่าถ้าเกมแบบนี้เจอคำตัดสินแบบนี้ 70% ที่นักเตะอาร์เซนอลเล่นได้เมื่อวานนะคุณก็ต้องใช้ความพยายามให้มันเป็น 80 เป็น 90 เพื่อที่จะได้คะแนนจาก0เป็น1จาก1เป็น3กลับบ้าน อันนี้ก้ามเลยมองว่ามันเป็น2ปัจจัยร่วมกัน ว่าถ้าทีมเราต้องดีขึ้นเนี่ย ก็จะต้องดีขึ้นมากกว่าทีมอื่นๆทั่วไปหรือเปล่าที่ผลคำตัดสินของกรรมการมันไม่ได้ออกมาเป็นแบบนี้ที่เราโดน แล้วก็ส่วนปัจจัยที่2คือกรรมการเรารู้เราโวยวายเรามีสิทธิ์ตั้งคำถามทุกอย่างนะในมุมก้าม เรามีสิทธิ์ challenge ได้ถามได้แล้วก็ตั้งข้อสงสัยได้ในทุกครั้ง แต่เราก็รู้แก่ใจแหละยอมรับว่า มันคงไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ดังนั้นเนี่ยปัจจัยที่ทำให้อาร์เซนอลจะเป็นแชมป์ได้2ข้อ มันคือข้อแรกที่เรากลายเป็นว่าอาจจะต้อง พยายามหรือว่าคุณต้องเล่นดีมากกว่าค่าเฉลี่ยหรือมากกว่าทีมอื่นๆที่เคยได้แชมป์มาในอดีต ในมุมนี้ก้ามคิดว่าถ้าบอกว่าเล่น 100 แล้วได้แชมป์เนี่ยอาร์เซนอลคงต้องได้ 120 เพื่อทดแทนกับการลดทอนคะแนนจากกรรมการที่ดึงเราลง อันนี้ก็จะเป็นในมุมก้ามนะว่าถึงแม้ว่ากรรมการจะตัดสินแบบนี้ต่อไป 1 คือเรายอมรับแหละ แต่ 2 คือเราจะตั้งคำถามกับมันไปเรื่อยๆ เราจะไม่หยุดที่จะสงสัยและก็หาความถูกต้องหรือว่าหามาตรฐานกับ FA นะคะแต่ในขณะเดียวกันก้ามเชื่อว่าการเป็นแชมป์ของอาร์เซนอลลำพังการแข่งขันด้วยกันเองแล้วก็ไม่ง่าย ในยุคนี้ที่มีทีมที่มีความสามารถหลากหลาย แล้วก็กลับมาได้ในช่วงเวลาคับขัน หรือถ้าเกิดเป๋ไปก็เป๋ไปได้ไม่นาน หรือว่าในตลาดมกราที่จะมีปัจจัยนักเตะต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องอีกทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ทีมอื่นด้วยเช่นเดียวกัน แต่ความพยายามของเราก็ยังตั้งข้อสังเกตว่ามันจริงๆใช่ไหมนะ ที่จะต้องทำได้ดีมากกว่าคนอื่นขึ้นไปอีก เพราะมีเรื่องของกรรมการเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ นี่ก็เลยเป็นความคิดเห็นเนาะหลังจากผ่าน 16 เกมแรกของพรีเมียร์ลีกมาแล้ว เรียกได้ว่าอีกไม่กี่เกมก็จะครบครึ่งทางนะคะ ในวันนี้ที่เราอยู่อันดับที่ 2 เป็นรองจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลก็จุดนี้จะเป็นในมุมมองที่บอกว่าอาร์เซนอลถ้าคุณอยากได้แชมป์1คือยอมรับในคำตัดสินของ FA เพื่อผลักดันตัวเอง ไม่ใช่เพื่อยอมจำนน แต่เพื่อผลักดันตัวเองให้ทำได้ดีขึ้นไปอีก แล้วก็อาจจะต้องดีมากกว่าทีมอื่นๆ เพราะคุณมีไพ่ในมือที่รู้อยู่แล้วว่า ถ้าคุณทำดีทั่วๆไปมันไม่พอ แต่คุณต้องทำดีที่เอาชนะผลการตัดสินที่มันถูกตั้งคำถามในทุกๆนัดให้ได้ค่ะก็จะเป็นความคิดเห็นในมุมของก้าม ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์กันมา แล้วก็อยากจะแชร์ความเห็นของคนทุกคน รวมถึงแชร์ความรู้สึกด้วยหลังจากที่เราผ่านเกมที่ 2 ที่ต้องแพ้ในฤดูกาลนี้แบบมีคำถามอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้กำลังใจ แล้วก็รวมถึงคอมเมนต์พูดคุยกันเนาะแบ่งปันความคิดเห็นด้วยกันค่ะ ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะก้ามปู Arsenal Draft Do ค่ะ